โอ้
กำลังออกจากฮูค่ะ เขียดขาค่ำกำลังเข้าคูค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ เอามื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันตามเคยนะคะพี่น้อง มื้อนี้สาวแพรวก็สิว่าพาพี่พาน้องมาหาไต่อึ่งเนาะค่ะ ก็มากันหลายคนอยู่เนาะค่ะ มื้อเนี่ยก็มาตระเวนแหน่อยู่ค่ะ มาเบิ่งหนองเนาะค่ะ หนองเฮาสิมาจับเอาเนาะ แต่ว่าเข้ามานี่ก็ได้ยินเสียงอึ่งแหน่จักหน่อยแล้วค่ะ ฝนตกตั้งแต่มื้อเช้านี่ค่ะ เพิ่งหยุดเนาะ แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ก็เป็นครึ้มๆอีก คือจั่งฝนสิตกนี่แหละค่ะพี่น้อง เอาไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่านะคะ ว่ามื้อนี้สาวแพรวสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องส่ำใด สิได้น้อยได้หลายส่ำใดก็ไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่าค่ะ นี่เนาะค่ะ ทีมงานของเฮาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีอยู่ห้าคันเนาะค่ะ รถห้าคันก็ประมาณหกคนนะคะ หกคนกับสาวแพรวเนาะ เพิ่นมาผู้ละคัน สาวแพรวก็มากับบ่าวอิดสองคนค่ะ ก็เป็นหกเนาะพี่น้อง นี่ละค่ะ ไปเบิ่งไปนี่นำเพิ่นเนาะค่ะ
อย่างไรอันนี้
ได้แล้วค่ะ ไปตักเอาพี่น้องค่ะ ตัวแรกของเขาเนาะ อุ๊ย เนี่ย อึ่งยาง อึ่งบักยาง หรือว่าอึ่งแถบขาลายล่ะค่ะ อึ่งแถบลายเนาะ เพิ่นเอิ้นกัน ตัวหนึ่งแล้ว ไปลุ้นต่อเนาะค่ะ อึ่งตัวที่สองของเราค่ะพี่น้อง ชึบ ค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ชึบ อู้ มีอีกตัวหนึ่ง สองตัว กำลังออกมาเลยค่ะ นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ อึ่งบักยาง หรือว่าอึ่งแถบลายเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ แต่แม่นเพิ่นเอิ้นอีหยังกันแน่เนาะค่ะ เอิ้นกันหลายชื่อ นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ ชึบ อึ่งอีกตัวหนึ่งค่ะ นับ ปล่อยละค่ะตัวหนึ่ง ค่ะพี่น้องขี้เข็บตัวบักไงนึง พุ่นน่ะ ขี้เข็บค่ะ เอาพอทั้งขี้เข็บทั้งงูค่ะมื้อเนี่ย นี่อีกตัวหนึ่ง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อึ่งเผาเนาะค่ะ อันนั้นเขียดอีโม่ค่ะ อันนี้อึ่ง บอกฮ้องแต่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่เอาเนาะค่ะ ซังมันฮ้องเสียงดัง เขียดขาคำ เขียดขาคำกำลังเข้าคู่ค่ะ ไปสั่น ไข่แล้ว กำลังออกจากฮูค่ะ มันอยู่ในฮูเนาะ อ้าว ไปซ้ำ
ตักย่างดิ โอ้ พาไปลงบุกกัน มันที่มันสิกัน
จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วนะคะ เอา มื้อนี้สาวแพรวก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องหลายเติบอยู่เนาะค่ะ นี่ละค่ะ ผลงานสาวแพรวกับบ่าวอีทเนาะ ประมาณ 10 โลได้อยู่เนาะค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นอึ่งรวมเนาะค่ะ อึ่งเผากับอึ่งยางเนาะค่ะเนี่ย มีแต่โตใหญ่ๆ งามๆ เลยเนาะค่ะ นี่ล่ะผลงานของเฮาสองคนมื้อนี้ก็ได้ สาวแพรวได้ฮอดเขียดน้อยเนาะค่ะ เขียดน้อยเขียดขาค่ำเนาะค่ะ เนี่ย เอา ก็ได้หลายเติบอยู่นะคะ ได้หมกใหญ่อยู่ ต้มก็อิ่มค่ะ เขียดน้อยๆ นี่แซ่บคักขนาดเนาะค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ผลงานของเฮานี่ สองคนเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย เนี่ย เบิ่งชัดๆ เนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็สิพอไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ